ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเลโก้หล่อเท่เช่นเคย คือตอนนี้ผมกลับมาแล้วหลังจากเลิกทำ YouTube ไปเพราะว่าผมนั้นเปิดเทอมแล้วและผมนั้นจะเลิกทำ YouTube และก็ไปเรียน ซึ่งตอนนี้นำกลับมาทำดีกว่า เพราะว่าผมนั้นรู้สึกว่าผมชินกับการทำ YouTube และรู้สึกชอบกับการทำ YouTube มากๆเลย และตอนนี้บักเจเจก็กลับมาเหนื่อยอีกแล้ว คอนเทนต์ในช่องก็จะมีประมาณนี้ หนึ่ง. เล่นเกม สอง. ทำการ์ตูนและ สาม ภาคนรก บี เอฟ ดี ไอ ซึ่งผมจะไม่ทำประวัติ บี เอฟ ดี ไอ แล้วแต่ผมจะหาสไตล์ของตัวเองมาทำ บี เอฟ ดี ไอ แทน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมนั้นจะทำการรีเมคทอมแอนจาและรีเมคใหม่จากทอมแอนจากลายเป็นทอมแอนบอลซึ่งผมนั้นได้เอาตัวละครบางตัวจากในเรื่องทอมแอนจานั้นออกไป เช่นจาซีกฟิกเกอร์อะไรพวกนี้ ครึ่งหน้า หน้าดำ อะไรพวกนี้ ซึ่งผมนั้นได้เอาออกไปคนนั้นก็จะได้เห็นตัวละครใหม่มากมาย และก็ผมอาจจะทำคลิปเล่นเกมกับเพื่อนมากขึ้นก็เป็นได้ และอย่างสุดท้ายที่ผมจะบอกทุกคนนั่นก็คือ ผมซิมทาโก้